ปิดว่า
อ๋อนี่ค่ะ
ก็เป็นห้องผ่าตัดข้างในเชิญเข้ามาเชิญเข้ามาข้างในครับ
ค่ะ ค่ะนี่คือห้องผ่าตัดนะคะของโรงพยาบาลปัตตานีนะคะที่เรียกว่าห้องนี้เนี่ย
เชิญเข้ามาข้างใน
ทั้งอุปกรณ์นะคะในส่วนของการสร้างเนี่ยงบประมาณอยู่7 ล้าน
7 ล้านใช่
งบประมาณอยู่ที่7 ล้านบาทนะคะนี่ค่ะ
ที่เราสามารถที่จะผ่าตัด
อ่า
เวลาเราผ่าตัดที่ส่องกล้องเข้าไปเราก็จะเปิด
ค่ะ ค่ะ นี่คือห้องผ่าตัดนะคะเพราะฉะนั้นคือเวลาผู้ป่วยมาเนี่ยก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะเปิดไฟนะคะเฉพาะว่าไฟในส่วนของห้องผ่าตัดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ใช่ ก็ เวลาเราผ่าตัด ที่ส่องกล้องเราก็จะปิดไฟเพื่อจะได้เห็นจอชัดเจน
ค่ะ
ใช่ คืออันนี้ก็เป็นกล่องอากาศที่มากล่องอากาศที่สะอาด มันจะมาจากรูเนี่ยแล้วก็มันหมุนอยู่ มันจะหมุนแล้วก็ถูกดูดด้วยหัวหมุนครับ นี่ก็คือห้องผ่าตัดที่เราผ่าตัดอยู่ปัจจุบัน
ค่ะ
เพิ่งเสร็จจริงๆแล้วเพิ่งเสร็จใช้เวลาการก่อสร้าง1 ปีพอดี
ก่อสร้าง 1 ปี
เนื่อง จากว่าเราต้องสร้างทีละห้องครับ
อ๋อ
ทยอยส่งมอบแล้วก็ปิดค่อยๆสร้างปิดแล้วก็สร้างครับ
ค่ะ อืม
พอจะส่งมอบเสร็จประมาณ1 ปีกว่า
ค่ะ
ความต่างนี่ก็คือตัวนู้นทำให้สดใสขึ้นมาเยอะเลย
อ๋อ
ที่อื่นอาจจะปิดทุกแบบนี้หมดแต่ตรงนี้ตัวนี้ช่วย
ค่ะ
ใช่
ได้เยอะเลย
คือตัวนี้ก็คือเพิ่มสีสันให้กับห้องผ่าตัดนะคะคือคนพัก
คนไข้เข้ามาแล้วไม่เครียด
ไม่เครียดเห็นแล้วอ๋อสวยงามอะไรประมาณนี้นะคะ
มีแฟนคลับหมออยากถ่ายรูปเปิดไฟก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปกับหมอ
โอเค
มา มา
ครับที่ก็เริ่ม
อนุมัติถ่ายอนุมัติถ่ายเดี๋ยวค่อยเอารูปจากอนุมัติถ่าย
ใช่ใช่
อ๋อได้
เชิญมาด้วยกันครับมา
ครับ
ด้วยกันมาด้วยกัน
นะคะขออนุญาตนะคะ
ห้องมาด้วยกัน ได้
ทีมงานผ่าตัด
ทีมงานผ่าตัดทุกคนเลย
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ มาเฉียงเฉียงนะเฉียงให้จะได้เห็นแสงนะ
อ๋อจะได้มีทางนี้โอเคมาทางนี้นี่
มาฝั่งนี้โอเค
มาฝั่งนี้นี่มา
โอเค
โอเค
ไปหนึ่งสอง
โอเคครับ
ใช่พื้นที่มันต้องสะอาดแล้วก็ฝั่งนี้ต้องจากว่า ฝุ่นจะเกาะ ฝุ่นมันจะเกาะฝุ่นมันก็จะอยู่กับท้องกับเชื้อโรคดังนั้นเวลาผ่าตัดท้องมันจะเข้าไปในท้อง
นี่คือห้องมาตรฐานสากล
ใช่ใช่ใช่นี่ห้องมาตรฐานใช่
เราพร้อมที่จะบริการต่างชาติในประเทศเรา
ใช่ใช่ใช่ห้องนี้ก็คือเป็นห้องผ่าตัดมาตรฐาน
คุณหมอเอาสักนิดนึงว่าคุณหมอเอานิดนึง
ครับ
เอาใครจะเอา
คือคำว่ามาตรฐานนี่หมายถึงว่าเหมือนกันทั่วโลก แล้วก็เอาไม่ใช่มาตรฐานแค่ในประเทศไทยไม่ใช่ standard แต่เป็น world standard มันก็เลย
ห้องนี้ถือว่าเป็นห้องมาตรฐานการผ่าตัด เป็นมาตรฐานห้องผ่าตัด สากลระดับสากล เนื่องจากว่าจะมีผนังที่ไม่มีหมายความว่าไม่มีร่องรอยไม่มีที่สะสมของเชื้อโรค
ค่ะ
ไม่มีที่สะสมของฝุ่น และก็พื้นก็เช่นเดียวกัน เพดานก็เหมือนกันใช่ อันที่สองที่เป็นมาตรฐานก็คือเรื่องมาตรฐานของระบบอากาศที่ปล่อยออกมาซึ่ง อากาศนี่จะเป็นแรงดันบวกครับเราเห็นว่ารถอยู่ที่ตรงโน้นครับเดี๋ยวจะมี cursor
อ๋อตรงนี้นะคะ
มันจะไม่เหมือนข้างในใช่มันเป็น real time ที่เราอ่านอยู่ อันนี้ครับนี่ อยู่ประมาณ5ห้องอากาศเป็นแรงดันบวกครับแปลว่าเชื้อโรคจากข้างนอกไม่สามารถที่จะเข้ามาข้างในได้เลยเพราะว่าอากาศถูกผลักไปข้างนอกหมด แล้วก็ถูกผลักเข้าไปในตัวดูดอากาศหมดครับอันนี้เป็นข้อดีซึ่งจะมีระบบกรองอากาศอยู่ที่ใต้เป็นระบบกรองอากาศ ใช่มีคาร์บอนไดออกไซด์เราเข้ามาเยอะๆแล้วเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่500อันนี้ไม่ได้น่ากลัว แล้วก็ความชื้นเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่เราตั้งเซ็ตไว้ อันนี้ก็เป็นระบบที่มาตรฐานทั่วโลกนะครับซึ่งห้องมัน
ค่ะ
มีอยู่4ห้องทั้งหมด โอเคมาเชิญมา
ค่ะ อันนี้รูมที่3นะคะ
ใช่อันนี้คือทีมงานก็กำลังเตรียมอันนี้ก็เป็นเซตผ่าตัด ที่ก็กำลังเตรียมที่จะผ่าตัดผู้ป่วยก็เหมือนกันครับห้องนู้นก็เช่นเดียวกัน
อืม นะคะ อันนี้คือเตรียมอุปกรณ์สำหรับการผ่าตัด
ใช่ครับ ถูกต้องครับที่จะทำแต่ที่จะผ่าตัดช่วงบ่ายเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ทานข้าวอยู่ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะเริ่มผ่าตัดช่วงบ่ายบ่ายโมง
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันที่มันก็จะเป็น
อ๋อโอ้โห
จะเห็นว่าเดี๋ยวคนละ
นี่คนที่แบบจะมาผ่าตัดก็สบายใจ
สบายใจอาจจะเดินมาเห็นอะไรต่างๆว่ากันไป
โอ้ เหตุอ่าฮะ ค่ะ เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมอยู่นะคะ
ใช่ใช่ใช่เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมอยู่เพื่อที่จะต้องดมยาสลบ
ค่ะ
ปกติจากห้องนี้เป็นห้องผ่าตัดกระดูก ผนังอันนี้ก็จะการรังสีประตูเนี่ยการรังสีเนื่องจากว่ามีตะกั่วอยู่ด้านในประตูนี้หนักมากครับ
อ๋อ อืม
ประตูหน้า100 กว่าโลประตู
เป็นที่หลบภัยได้ไหมครับ
ใช่ ที่เราไป มันจะการรังสีเนื่องจากว่าเวลาเราผ่าตัดเนี่ยเราจะต้องปล่อยสารรังสีซึ่งเป็นอุปกรณ์เอ็กซเรย์ครับระหว่างผ่าตัดจัดกระดูก
นอกจากหลบเชื้อโรคแล้วกันรังสีแล้ว หลบภัยได้ อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้รังสีจะออกไปข้างนอกได้แต่ห้องนี้ทั้งหมดทั้งห้องเนี่ยจะป้องกัน
ค่ะ
รังสี
อืม
ออกไปนอกห้องครับ
แฟนเพจค่ะ
เช่นอันนี้ก็คือว่าสำหรับแพทย์ที่ผ่าตัดเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องทั้งหมดเวลาผ่าตัดก็จะใส่เสื้ออันนี้เป็นเสื้อตะกั่ว
อ๋อ เสื้อตะกั่ว
เสื้อตะกั่ว ใส่
อืม
เสื้อตะกั่ว เสื้อตะกั่วใช่ใช่ใช่ เสื้อตะกั่ว เราผ่าตัดตรงนั้นหมอต้องใส่เสื้อตะกั่ว
จะลองยุบจะลองอะไรได้
ป้องกัน อันนี้ก็เป็นเครื่องเอ็กซเรย์ที่เป็น mobile มันเป็นรูปตัว C แล้วเลย CR มันจะไปสอดที่ใต้เตียงครับ เพราะฉะนั้นเวลาจัดกระดูก
อันนี้คือเสื้อตะกั่วของคุณหมอที่จะใช้ในการผ่าตัดนะคะ
ใช่ ใช่
อืม
ส่วนระบบกล้องส่องอะไรต่างๆนี่ที่นี่ย้ายเราทำศูนย์ส่องกล้องใหม่ไม่ได้อยู่ในศูนย์ส่องกล้องจะอยู่ที่ตึกใหม่ครับเราก็มีอุปกรณ์ส่องกล้องทั้งหมดเลยที่นี่
อืม หมายถึงว่าผ่าตัดระบบสองข้อ ใช่ไหม
ถ้าผ่าตัดส่องกล้องจะอยู่ที่นี่พวกเจาะรูทั้งหลายแต่การส่องกล้องเข้าไปทางปากส่องกล้องไปทวารหนักเนี่ย
อ๋อ อื มใช่ตัวปอด
อาจจะอยู่ที่ตึกทั้งหมดเลยใช่อยู่ที่ตึกทั้งหมด
อ๋อ
คุณอามินะบอกว่าเข้าห้องนี้3ครั้งแล้วจะเข้าอีกทีวันที่15เดือน10
สามครั้งแล้วนะ โอเคตึกห้องใหม่เนี่ย
น่าจะใช่ห้องนี้
ห้องใหม่ อันนี้ก็เป็นห้องครับใช่ครับอันนี้ห้องกระดูก
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็เป็นห้อง ผ่าตัด
ห้องกระดูก
คลอด อันนี้ก็เช่นเดียวกันข้างใน
ค่ะกำลังผัด
ก็พยาบาลใช่เขาก็ต้องเตรียมทีมพยาบาลถูกต้องครับเนี่ยที่จะเตรียมผ่าตัดอันนี้ผ่าตัด
เตรียมอุปกรณ์อยู่นะคะ
คลอดครับคนไข้คลอดไว้มันก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อผัด อ๋อ
ห้องนี้ห้องจะเป็นห้องหลักเขาเรียกห้องหลัก
ห้องหลัก
เราจะแบ่ง
คลอดก็จะมาอยู่ตรงนี้
ส่วนใหญ่คือผ่าตัดคลอดก็จะอยู่ที่นี่ใช่
อ๋อ
แต่ห้องมันจะใช้เซ็นเซอร์เนี่ย
ใช้วิธีการเซ็นเซอร์เข้าห้องนะคะ
จะเป็นเซ็นเซอร์
ค่ะ
ใช่ครับที่บอกแรงแต่ละ
ค่ะ
แล้วก็อีกห้องนึงก็คือห้อง
อันนี้ OR 1คือห้อง
อันนี้เรามีคุณหมอระบบทางเดินปัสสาวะ
อ๋อทางเดินปัสสาวะ
มาดูคนไข้เป็นนิ่วดู
นิ่ว
แล้วก็มาดูผ่าตัด เรื่องของต่อมลูกหมากโต
อ๋อ
คนสูงอายุที่มันเป็นต่อมลูกหมากโตใช่ครับ
อ่าฮะ
อันนี้ดูกว่าจะผ่าตัดต่อมลูกหมากใช้น้ำขนาดนี้เป็นลิตร
โอ้โหนี่
เนื่องจากว่าผ่าตัดโดยใช้กล้องครับเพราะฉะนั้นจะต้องเลี้ยงด้วยน้ำเพื่อไม่ให้ตอนที่เลือดออก
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็คือการผ่าตัดต่อมลูกหมากใช่
ผ่าตัดต่อมลูกหมากห้องนี้ โอ้นี่คือทั้งหมดทุกห้องเนี่ยก็แบ่งเคสผู้ป่วยไป
ทั้งหมด ใช่ถูกต้องก็ผ่าตัดด้วยกล้องเนื่องจากว่านี่จะเป็นชุดกล้อง
อ่าฮะ
ผ่าตัดจะมีสายที่จะใส่กล้องเข้าไปในร่างกายผู้ป่วย
ค่ะ
ทางท่อปัสสาวะ พอดีเรามาเที่ยงพอดีก็ได้โอกาสได้เข้าทุกห้อง
ค่ะ
ปกติถ้าเขามาช่วงผ่าตัดเราก็ไม่ค่อยได้เข้าไปแล้วเลยเข้าข้างในได้ดูข้างนอก
อ๋อ ไม่ได้ค่ะอ่าค่ะ ค่ะค่ะ
ห้องผ่าตัด
อันนี้
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่สะอาดใน
ค่ะ นะคะ
ใช่
ทุกคนมั่นใจนะคะเรื่องของ การมาใช้บริการที่โรงพยาบาลนะคะสร้างเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณหมอเน้นย้ำสำหรับใครที่จะมาใช้บริการโรงพยาบาลทั้งในส่วนของการผ่าตัดหรือว่าการใช้บริการนี้ทุกส่วนอะนะคะความมั่นใจนิดหนึ่ง
ครับ ครับ เนื่องจากว่า ผู้ป่วยที่มาผ่าตัดความเสี่ยงสำคัญที่สุดของการมาผ่าตัดก็คือว่า ความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ การติดเชื้อเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เสียชีวิตได้หลังผ่าตัด เพราะฉะนั้นการที่เราพัฒนาเรื่องมาตรฐานเรื่องห้องผ่าตัดนี้ทั้งหมดก็เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนที่จะติดเชื้อหลังผ่าตัดครับ
อืม
ซึ่งถือว่าทั้งหมดอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องทั้งหมดถือว่าเป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกใช้กันนะครับ
อืม
ก็ดีใจที่ปัตตานีก็ทำให้สำหรับผู้ป่วย หรือประชาชนชาวปัตตานีที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลปัตตานีว่าเข้ามาใช้แล้วเนี่ยอุปกรณ์ทั้งหมดมาตรฐานนะครับนะ ก็เป็นที่น่าเชื่อถือในระดับสากลครับ
ค่ะ อันนี้หมดแล้วใช่ไหมคะเรา
อันนี้เป็นห้องส่วนของห้องผ่าตัดใช่ครับใช่ครับดังนั้น
ส่วนห้องผ่าตัด
ในสถานการณ์ปกติเราทำงานได้มีโรคโควิดเราก็ไม่ได้ปล่อยทิ้งคนไข้
อา
ให้เดือดร้อนให้เสียเวลาให้อะไรต่างๆเนื่องจากว่าความปลอดภัยทั้งผู้ป่วยทั้งเจ้าหน้าที่เนี่ยมีแล้ว
ค่ะ อืม
ดังนั้นมาตอนไหนเราก็ผ่าตัดได้ทั้งหมด
อืม
รวมทั้งชุดตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่ห้องดังนั้นชุดอะไรต่างๆมาตรฐานเนี่ยก็คือเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลา
ค่ะ
ดังนั้นเราก็ไม่ได้ต้องการให้เกิดแต่ว่าถ้าสมมติว่าเกิดภาวะที่
ค่ะ
โควิดระบาดรอบสองก็ในแง่ของการรักษานะครับ
ค่ะ
โรงพยาบาลในสำหรับคนปัตตานีนะครับ เราก็คิดว่าเราพร้อมที่จะดูแล ทุกคนที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาล
ค่ะค่ะ ค่ะนี่คือความชัดเจนนะคะในการดูแลผู้ป่วยนะคะเรื่องก็เรื่องของห้องผ่าตัดด้วยนะคะคุณหมอให้ข้อมูลคำตอบกับเราแล้วนะคะหากมีข้อสงสัยนะคะหรืออยากจะสอบถามติดต่อได้ช่องทางไหนคะคุณหมอคะ
ครับ ครับครับ ถ้าสอบถามนี้ก็คือว่าทางโรงพยาบาลปัตตานีมีงานประชาสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นสามารถติดต่อทางเพจโรงพยาบาลปัตตานีก็
ค่ะ ค่ะ
มีทางติดต่อทางเพจทางเว็บไซต์ทาง Facebook ก็มีครับ
ค่ะ
ใครส่วนความที่ไหนสามารถที่จะคอมเมนต์หรือข้อเสนอแนะให้กับโรงพยาบาลได้เลยครับ
อืม
อันนี้ตู้ข้างในก็จะเอาเฉพาะที่สำคัญก็ส่วนใหญ่ก็อันนี้ก็เป็นไหมนะครับมีมีด
ค่ะ
ใบมีดก็มีหลายแบบ
อืม
ไหมก็มีหลายแบบเอาไว้สำหรับซ่อม
อืม
อวัยวะในร่างกายก็จะมีถุงมือหลายๆขนาดมีเข็มนะครับอันนี้อุปกรณ์หลักๆที่ใช้ใน
ซ่อมอวัยวะร่างกาย
ใช่ ใช่
อืม ค่ะ
แล้วอุปกรณ์ที่ผ่าตัดเนี่ยทางระบบทางเดินปัสสาวะก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็นกล้องทั้งนั้นเลย เป็นกล้อง ดังนั้นการผ่าตัดสมัยใหม่ก็จะไม่ได้ผ่าตัดแบบเปิดแล้วแต่นั้นเราก็เจ็บน้อยลงกลับบ้านได้เร็วขึ้น นอนโรงพยาบาลสั้นลง ใช่
หมอ one day surgery มีกี่อย่างแล้วนะฮะ
อุปกรณ์ผ่าตัด
One day surgery เรามีตอนนี้อยู่30โรค
one day surgery หมายถึงว่าคนไข้มาที่โรงพยาบาล มาแล้วผ่าตัดโดยที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลซึ่งลองถามรายละเอียดจากคุณหมอโรสตาดู
อ๋อ อ๋อเหรอคะ one day เลยเหรอคะไปกลับได้เลยแบบ
เรามีโรคที่เนื่องจากว่าโรคที่คิดมัดเป็นมาตรฐานว่าสามารถที่จะมาผ่าตัดเช้า ผ่าตัดเสร็จสามารถที่เราสังเกตอาการประมาณ2ชั่วโมง หรือ4ชั่วโมงสังเกตอาการเสร็จสามารถที่จะกลับไปพักฟื้นที่บ้านต่อได้สำหรับปัตตานีเราก็ส่งเจ้าหน้าที่พยาบาลหรือทีมงานไปเยี่ยมที่บ้านอีกวันรุ่งขึ้นอีกวัน2วันครับ
อืม
อย่างนั้นเป็นการผ่าตัดแบบวันเดียวกลับเขาเรียกและโรคก็มีหลายโรคที่สามารถผ่าตัดได้โดยเฉพาะไส้เลื่อนครับ
อืม อืม
สามารถที่จะกลับบ้านได้ผ่าตัดได้กลับบ้านได้เลยครับหรือเป็นถุงน้ำที่อัณฑะ
อืม อืม
อันนี้ก็สามารถที่จะผ่าตัดได้หรือผ่าตัดกรณีที่มีนิ่วอยู่ในท่อ ปัสสาวะ
อือฮึ
หรือเด็กกรณีที่มากรีดที่ลิ้นกระดกไม่ขึ้น
อ้อ
ครับอันนี้ก็เป็นแบบผ่าตัดสามารถผ่าตัดเสร็จกลับบ้านได้เลยปัจจุบันก็จะได้ญาติจะได้ไม่ลำบากครับพาคนไข้ก็กลับไปดูแลที่บ้าน แต่ว่าวันรุ่งขึ้นเราก็จะส่งทีมเพื่อไปเยี่ยมที่บ้านจะตั้งแต่อนามัยหรือพยาบาลที่อยู่อนามัย หรือพยาบาลที่อยู่ชุมชนนะครับช่วยไปเยี่ยมให้เยี่ยมเสร็จแล้วเขาจะส่งข้อมูลกลับมาให้หมอผ่าตัดทราบว่าที่ไปผ่าตัดเนี่ยคนไข้ไม่ได้เกิดภาวะแทรกซ้อนอะไรนะครับเราผ่าตัดคนไข้ตอนนี้ประมาณ น่าจะประมาณ200คนนะครับประมาณ3ปีเนี่ยที่ผ่าตัดและกลับบ้านได้เนี่ย เรายังไม่พบผู้ป่วยที่เกิดภาวะแทรกซ้อนอะไรเลยนะครับก็บ่งบอกว่าการผ่าตัดของเรานี่ค่อนข้างจะปลอดภัยในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ครับอาจจะมีเรื่อง topic อีกครั้งหนึ่งผ่าตัดแบบกลับบ้านได้ครับ
โอเคค่ะ
มีเรื่องราวอยู่
โอเคค่ะคุณผู้ชมคะแฟนเพจข่าวภาคใต้ชายแดนคะและนี่คือบรรยากาศการพาทัวร์โรงพยาบาลนะคะพาทัวร์ห้องผ่าตัดโรงพยาบาลปัตตานีนะคะโดยเฉพาะช่วงเริ่มต้นถ้าใครที่เข้ามาไม่ทันนะคะท่านอยากเห็นห้องไฮบริดหรือว่าห้องความดันลบแล้วก็ความดันบวกในที่เดียวนะคะซึ่งโรงพยาบาลปัตตานีเนี่ยนะคะเป็นโรงพยาบาลเดียวนะคะที่มีห้องไฮบริดนะคะ ที่ดูแลผู้ป่วยนะคะที่ติดเชื้อทางลมหายใจนะคะทางเดินหายใจทุกอย่างนะคะโดยเฉพาะในส่วนของผู้ป่วยโควิดนะคะมีการคัดแยกเรียบร้อยเพื่อสร้างความมั่นใจนะคะคุณหมอว่าหากมีโควิดระลอก2ก็ตามนะคุณหมอก็ ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็มีหน่วยดูแลอย่างเต็มที่นะคะสร้างความมั่นใจนะคะให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปัตตานีนะคะผู้ที่มาใช้บริการด้านสุขภาพนะคะรวมไปถึงห้อง ผ่าตัดนะคะทุกห้องที่คุณเห็นอยู่ขณะนี้นะคะคือแต่ละห้องเนี่ยงบประมาณในการสร้างคือห้องละ7ล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า งบประมาณที่ลงไปคือครอบคลุมทั้งในเรื่องของอุปกรณ์ครอบคลุมในส่วนของการให้บริการครอบคลุมทั้งในส่วนของเครื่องมือนะคะที่มีความปลอดภัยนะคะระดับมาตรฐานของโลกนะคะนี่ก็คือคุณหมอรุสตาตันและนะคะศัลยแพทย์มือหนึ่งของจังหวัดปัตตานีและท่านก็ยังเป็นผู้ดูแลนะคะในส่วนของ ระบบนะคะของการผ่าตัดที่นี่ด้วยนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาไปดูย้อนหลังแล้วกันนะคะแอดคงต้อง ปิดท้ายนะคะการไลฟ์ของรายการของเรานะคะกับรายการของการเยี่ยมชมนะคะของโรงพยาบาลนะคะของข่าวภาคใต้ชายแดนเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีข่าวสารดีๆนะคะเรื่องราวดีๆในพื้นที่จะมาไลฟ์ให้ทุกท่านได้ชมกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ